เค นี่นะผมก็หลังจากที่เราทำการทำกองเลดไปแล้วก็มาทำท่อนะครับผมนี่ แค่ นะครับอันนี้
เรียบร้อยครับ ขาดเรียบร้อย
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายน้อย Racing นะทุกคนเลยแล้วในคลิปนี้นั้นเพื่อนหลังจากที่เรา run-in น้องรัติการไปนะครับผมแล้ววันนี้เรากลับมาที่ ต้าวชลธารอีกแล้วนะครับผมนี่เป็นเยเค นี่นะผมก็หลังจากที่เราทำการทำกองเลดไปแล้วก็มาทำท่อนะครับผมนี่ แค่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นฝีมือของ น้องผมนะครับน้องทีมงานนะผมก็คิดค้นแบบทำกันเองนะทุกคนหูยึดก็ อ่าใช้วัตถุดิบที่ ดีนิดหน่อยนะครับผมเออลวดนั่นเองครับ หูเพราะถ้าเราใส่แค่ปลายเลยมันก็จะกระดกนะครับผมกระดกแล้วก็มันจะไม่มีตัวหูยึดนะครับ เพราะว่าถ้าเราขี่ไปอ่าตัวปลายท่อมันก็จะแบบสั่นๆหน่อยๆนะผมก็เลยให้น้องนะครับผมน้อง อ่าน้องชายไอ้มอสนะทุกคนที่ผมแกล้งไปนะครับนี่ ใช้ ลวดนะผมในการ รัดไปนะผมเพื่อว่าไม่ให้ท่อมันกระดกกระดกนะครับผมหู หูตรงนี้เราก็ใช้เป็นของกองเลดเหมือนเดิมเลยนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะยางอะเนาะยางยางกองเลดนะครับผม
คอลีดคอลีด
เออคอลีดนะครับยางคอลีดนะครับผมก็รัดกับไอตัวคอท่อเลยนะครับผมเพื่อให้อ่าสวมกันได้นะครับผมเพราะว่าคอตัวนี้ก็ยืมของพี่ชายมาเหมือนกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวคันนี้ น้องชลธารมี step แบบว่าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันข้างในดีกว่า มี step ที่คิดไว้นะ ตอนนี้ห้าสามตอนนี้ห้าสามอยู่นะแต่คิดอยู่นะว่าอาจจะขึ้นเป็นห้าสิบสี่มิลนะทุกคนเออเพราะว่าห้าสิบสามมิลเนี่ยคือมันอยู่กับผมมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ขยับอะไรเลยนะครับก็อยู่กันมาแบบเนิ่นนานจนผมมีน้องราติการอะไรประมาณนี้เนาะเออแล้วแบบ อาจจะได้ขยับเป็นห้าสิบสี่มิลนะครับแล้วก็มาทำคอนเทนต์เหมือนเดิมนะครับผมแต่ผมจะจัดทรงน้องชลธารใหม่นะครับผมนี่อ่ะตอนนี้ยังเป็นทรงแบบทรงใช้งานอยู่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวหลังจากคลิปคอนเทนต์วันนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการรื้อใหม่แล้วก็ มาเช็คเบ้าบงเบ้าฝาอะไรพวกนี้นะว่ามันยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมนะครับเพื่ออาจจะขยับขยายนะครับผมเพื่อขึ้นเป็นห้าสิบสี่มิลนะครับ เออเพื่อแบบอาจจะจู้จ้าดประมาณแบบ รถทริปอะเนาะแบบ คือน้องน้องชลธารก็จะอาจอาจเอาไว้แบบสร้างแบบคอนเทนต์นะครับผมสำหรับผมนะ แล้วก็แต่ถ้าไปทริปอะไรพวกเนี้ย คือผมอาจจะขี่น้องรัติการนะครับแต่น้องชลธารไม่ได้ขี่ก็เดี๋ยวจะให้ไอ้มอสนะทุกคน มอสซี่นะครับ มอสอิทธิกรของเรานั่นเองเป็นตัวขี่ของอ่ารถทริปคันนี้ไปเลยนะผมของน้องชลธารไปเลยนะมอสนะ
ชัวร์พี่
เออ ให้น้องมันขี่ชลธารไปเลยนะผมแล้วส่วนผมก็ขี่ร้อยสิบนะครับเออจะได้แบบว่าเอาไปขี่สองคันแบบเวลาไปทริปอะไรพวกนี้นะครับโอเคนะผมก็ตอนนี้ก็จะมีเสียงรถดังๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะผม อ่ะเดี๋ยวผมแพ้มานานแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ถนนปิดกันเลยดีกว่านะครับผมเราจะได้แบบไปฟังเสียงกันนะว่าเสียงมันจะได้ประมาณไหน แล้วก็เดี๋ยวจะมีมุมมองที่อ่าให้มอสขี่นะผมว่าเสียงได้ประมาณไหนท่ออ่าท่อปลากระป๋องโลซ่าอืมไม่ใช่กองหลีดแล้วนะกองหลีดเราเปิดสดเลยนะรอบนี้ไปเดี๋ยวตัดไปที่ อ่าถนนเลี่ยงเมืองนะผมเดี๋ยวให้น้องมันขับขี่แบบดูท่าแบบดู feel ก่อน แบบว่า feel มันได้ประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะผมไป
อันนี้เอาท่อจิ๋ว รถเยอะช่า ขโมยรถพี่นายน้อยไปเที่ยว โอ้เบรกหลังก็ไม่มี วิ่งไม่ออก ขโมยรถนายน้อยมาเที่ยวครับ หลุดแล้วยังนะ ท่อหลุดหรือยังเอ่ย เออน้ำมันลงไม่ทันเปิดคันเร่งไม่ได้เลย ไม่แล้วครับทอคอลีดไหม เรียบร้อยคอลีดหลุดละ คอลีดหลุดแล้วครับ เรียบร้อยครับ ขาดเรียบร้อย อืมโคตรร้อนเลย เรียบร้อยคอลีดหลุดแล้วเรียบร้อยเลย เดี๋ยวรอพี่นายตรงนี้เดี๋ยวเราโทรหาพี่นาย คอลีดหลุดครับ พอลีดผมหลุดครับพี่ พี่มาดูดิพี่ ขาดเรียบร้อยพี่ละลายครับ <laughs>
นะผมก็หลังจากที่น้องผมได้ทำการมุมมองการขับขี่ในกล้อง GoPro ไป ตอนนี้ดูนี่เลย เรียบร้อย <laughs> เป็นไงบอสมันได้ไหม
โอ้ feel ได้จัดแต่ว่าเปิดคันเร่งปุ๊บแม่ง
หนาเลย
หนา
โอ้โหมันต้องไล่ใหม่ไงเพื่อนๆก็หลังจากคลิปวันนี้นะผมก็เดี๋ยวผมจะทำการกลับไปแก้ไขนะผมเพราะว่าเราจะทำการ up step ใหม่ให้น้องชลธารบ้างนะครับผมเป็นห้าสิบสี่มิลอันนี้คือบอกเลยนะใครที่ไม่ได้ดูคลิปหรืออะไรก็ฝากเข้าไปดูคลิปกันด้วยนะผมแล้วก็ดูกดติดตามช่องนายน้อย Racing กันด้วยนะผมเพราะว่าอ่าผมจะบอกแค่ในคลิปนี้เลยนะผมว่าน้องชลธารจะทำการขึ้นเป็นสเต็ปห้าสิบสี่มิลนะครับผมแล้วผมจะทำการอ่าจัดทรงใหม่ด้วยนะผมเพราะว่าตอนนี้ทรงมันหนักๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะแบบ มันบิดลอยไม่ขึ้นอ่ะเพื่อนๆพูดตามตรงเลยนะก็หลังจากคลิปในวันนี้ไปนะผมก็เดี๋ยว ทำใหม่เลยนะครับชลธารนะครับผมนี่วันนี้เออ มา เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวขอ ขี่บ้างนะผมเพราะหลังจากที่ผมไม่ได้ขี่อะไรเลย ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวแค่นี้ก็เอาแค่นี้ มาเท่านี้เลยนะผมก็คันนี้เราจะให้ อ่าน้องทีมงานไอมอนนะผมขี่นะครับผมโอเคครับผมคลิปก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะโดนนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนายน้อย racing กันด้วยนะครับผมตอนนี้คอลีดมันไม่ไหวแล้วนะครับตรงคอเนี่ยดูดิ มันไม่เอาแล้ว <laughs> มันไม่เอาอะไรแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บๆว่า